เด็กชายแค่มองของกินบนโต๊ะ แต่แม่กลับเอาข้าวต้มร้อนราดหัวเขา อยากกินข้าวอีก เอาจับหัวที่ร้อนอยู่ แต่ไม่กล้าพูดอะไร เพราะในโลกนี้ คนที่ใจร้ายกับเขาสุดคือแม่ แม่ใจร้อน ชอบเอาขาเตะเขา ตอนโกรธ ก็ใช้ไม้ตีเอาอย่างแรง ถึงโดนตีเกือบตายทุกครั้ง แต่เขาไม่เคยบ่นอะไรเกี่ยวกับแม่ เขารักแม่ตลอด เห็นแม่ทำงานดึก จะห่มผ้าให้เธอ จนถึงวันหนึ่ง เรื่องทั้งหมดก็พังลง พ่อเอารูปมาถามอาทัก ผู้ชายที่ถ่ายรูปกับแม่คือใคร อาทักรู้ว่าพ่อกำลังหาเรื่องแม่ และเขาจะไม่มีวันทรยศแม่ เลยแกล้งโง่หลอกพ่อ ยิ่งทำให้พ่อโกรธมากขึ้น พ่อผลักเขาอย่างแรง จับขาเขาแล้วยกขึ้น ถึงอย่างนั้นอาทักก็ไม่ทรยศแม่ เขาได้แต่ขอร้องให้พ่อปล่อยเขา พ่อเห็นอาทักไม่ยอมพูด พ่อจะไปหาแม่คุย อาทักเห็น เลยดึงพ่อไว้ พ่อหงุดหงิดเลยขังอาทักไว้ในตู้ ถึงอย่างนั้น อาทักก็เป็นห่วงแม่มาก ไม่นานแม่ก็เปิดประตูตู้ เขาดีใจที่เห็นแม่ไม่เป็นไร แต่แม่คิดว่าอาทักทยศเธอ สีหน้าเธอนิ่ง ฉันจะไม่มีวันเชื่อแกอีก เรื่องนี้ทำให้แม่คิดว่าเขาคือตัวปัญหา เลยอยากส่งเขาไปโรงเรียนประจำ แบบนั้นคือเขาไม่ได้กลับบ้านทั้งปี ยายรู้ว่านั้นไม่ใช่โรงเรียนประจำ ที่จริงแล้วนั่นเป็นที่ของเด็กถูกทิ้ง ดังนั้นเลยทะเลาะกับแม่ อาทักไม่อยากเห็นคนที่เขารักต้องทะเลาะกัน เขาเลยทำเป็นยิ้มและบอกแม่ เขาพร้อมไปโรงเรียนใหม่แล้ว อาทักก็ไปจากบ้าน ตอนนั่งรถไปโรงเรียนใหม่ เขาเปิดกล่องขนมที่ยายให้มา ข้างในคือจดหมายและกระดาษมีเลขที่บ้าน ในจดเขียนว่าถ้าเจอเรื่องไม่สบายใจ แค่เขียนจดหมายให้ยาย ยายจะอยู่ข้างเขาเสมอ ตอนนี้เด็กที่เข้มแข็งสุดท้ายก็น้ำตาไหล พูดความรู้สึกของตัวเองออกมา ผมอยากอยู่กับแม่ ผมอยากอยู่กับยาย เรามาหนึ่งปี กลับถึงบ้านที่เขาคิดถึงทุกวัน ถึงรู้ครอบครัวแตกแยก พ่อแม่หย่ากัน เขาไม่ทันบอกลายาย ก็โดนแม่จับพาไปบ้านใหม่ ทุกอย่างในบ้านใหม่ไม่คุ้นเคย หลังหย่าแม่ก็อารมณ์เสียง่าย นิดหน่อยก็จะตีเขา แถมยังใช้ไม้แบตตีเขาตอนเมา หนึ่งครั้งสองครั้งเธอตีจนเหนื่อยแล้วก็ไป แต่ถึงอย่างนั้น อาทักก็ไม่เคยโกรธแม่ เขาลุกขึ้นอย่างลำบาก จับหลังด้วยมืออันเล็กๆ ไปที่ตู้เย็น เปิดตู้ เอาไส้กรอกออกมา มีแต่กินของชอบที่จะหายเจ็บ เวลาผ่านไปเร็วมาก อาทักก็โตขึ้น เขาคิดว่าแม่อาจจะดีกับเขาตอนโต แต่ไม่คิดแม่จะยิ่งเกลียดเขา เห็นเขาเหมือนอากาศในบ้าน ยังพาผู้ชายมาบ้านบ่อยๆ แถมยังตีเขาถ้างานไม่ดี ใช้เขาเป็นที่ระบายอารมณ์ ทั้งด่าทั้งตีเขา ตอนบ้า ยังใช้มีดกับอาทัก อาทักยกมือขึ้นมาป้องกัน แขนของเขาโดนแทง เลือดไหลออกมา เอาจับแผลที่เจ็บไว้ แต่ไม่กล้าไปหาหมอ เพราะกลัวแม่จะโดนจับไป สาเหตุแม่ทำกับเขาแบบนี้ เพราะอาทักเหมือนสามีเก่าของเธอ เขาขโมยเงินแม่ เก็บของแล้วไปจากบ้าน ปีนั้นเขาอายุสิบเจ็ด เพราะอายุยังไม่ครบ เขาต้องโกหกอายุเพื่อทำงานที่โรงงาน โชคดีที่เขาหายายเจออย่างบังเอิญ ถึงเขากับยายจะไม่ใช่ยายหลานแท้ๆ แต่ยายก็เห็นเขาเป็นหลานมาตั้งแต่เด็ก เจอกันครั้งนี้ เวลาของยายไม่เยอะแล้ว ยายบอกความฝันของยาย คืออาทักยิ้มได้อย่างจริงใจ เพราะกำลังของยาย อาทักใช้ชีวิต ขยันทำงาน คบกับเพื่อนที่ดี พวกเขากินเหล้าด้วยกัน ไปเที่ยวทะเลกัน กำลังใจจากเพื่อน สุดท้ายอาทักก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข สุดท้ายเขาก็ออกมาจากมุมมืด เขาไม่คิดว่าจะได้รับสายจากแม่ พอรู้ข่าวพ่อเสีย อาทักก็รีบกลับบ้าน แต่พอถึงบ้านเขาก็รู้ว่าไม่ใช่งานศพพ่อ พี่สาวอธิบายให้เขาฟัง นี่คือสามีคนใหม่ของแม่หลังเขาออกจากบ้าน หลังงานเสร็จ แม่ขอบคุณอาทักที่มา แม่จะรู้สึกเสียหน้ามากถ้าเขาไม่มา หลังจากนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงอยากให้เขากลับบ้าน เขาไม่เข้าทำไมแม่ถึงทำกับเขาแบบนี้ ดังนั้นเขาไปหาน้าเพราะอยากรู้อดีตของแม่ ที่แท้แม่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน จะโดนพ่อแม่ด่าและตีตั้งแต่เด็ก เพราะสภาพแวดล้อมเลยทำให้เธอเป็นแบบนี้ บวกกับชีวิตแต่งงานไม่สมหวัง หกปีที่อาทักไม่อยู่บ้าน สามีคนที่สองก็ตาย ชีวิตน่าเศร้ามาก ฟังแบบนี้อาทักก็อยากช่วยแม่ ปลุกความดีในตัวแม่ พาเขากลับมาสดใสอีกครั้ง เขาเลยกลับมาอยู่กับแม่อีกครั้ง ทำอาหารให้เธอทุกเช้า บอกแม่อย่าลืมกินยา เห็นแม่กินอาหารที่เขาทำหมด เขาก็ยิ้มออกมา ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ดีขึ้น ถึงวันหนึ่ง อาทักทำแจกันที่บ้านแตก เลยรู้ว่าแม่ต้องรับหนี้ก้อนใหญ่จากสามีคนเก่า ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน อาทักบอกให้แม่ไม่รับเงินมรดก ถ้าไม่ก็ขายบ้านจ่ายหนี้ แต่แม่ไม่ยอม เพราะในบ้านหลังนี้มีแต่เรื่องราวดีๆของเธอกันสามี ผู้ชายคนนั้นให้เธอความอบอุ่น แต่เพราะทำงานเยอะ แม่ก็ป่วย อาทักพาเธอไปที่โรงพยาบาล เพื่อให้แม่ไม่มีปม เขาใส่ชุดแปลกๆกับเพื่อน และเต้นข้างล่างตึก เพื่อให้แม่ยิ้ม แต่เขาโดนรปภไล่ไป แม่ก็ร้องไห้เมื่อเห็นภาพนี้ ตอนนี้เธอรู้สึกซึ้งใจมาก วันออกจากโรงพยาบาล อาทักไปเดินเล่นกับแม่ที่แม่น้ำ เขาเอาข้าวที่เตรียมออกมาป้อนให้แม่ การดูแลของอาทักทำให้แม่ซึ้งใจมาก เธอตัดสินใจขายบ้านและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่ลูกก็เปิดร้านอาหาร ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วแม่ก็จากไปอย่างสงบ อาทักก็อยู่กับเพื่อนต่อไป อยู่อย่างมีความสุขทุกวัน ถ้ามีแม่แบบนั้นคุณจะยกโทษให้แม่ไหม